สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ วันนี้นะคะก็น่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่มาทำ reaction เกี่ยวกับงานประกาศรางวัล ซึ่งวันนี้เนี่ยแอปขอเลือก stage ที่เป็นตำนาน แล้วก็เป็น stage ที่ทำให้บังทันเป็นบังทันได้จนถึงทุกวันนี้ นั่นก็คืองาน Melon Music Award ปี 2016 นั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนงงว่าความพิเศษของปีนี้คืออะไร ความพิเศษของงานนี้ของปีนี้ก็คือบังทันเนี่ยได้รางวัลแดซังครั้งแรกจากงานนี้ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่มากๆของบังทัน ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็สามารถมาดูพร้อมกับแอปได้ในคลิปนี้ ส่วนตัวแอปเนี่ยแอปดูไปแล้วตั้งแต่ดูสดตั้งแต่สมัยนั้นเลย แล้วก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็ยังไม่เคยกลับไปดูซ้ำเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็จะมาดูเพื่อย้อนรำลึกความหลังย้อนความทรงจำไปพร้อมกับทุกคนกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของบังทันเลยก็ว่าได้ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ comeback พี่ตำนุนมูลแล้วก็เป็นปีที่บังทันเนี่ยยังไม่เคยได้แดซังเลยสักถ้วย เพราะฉะนั้นเวทีนี้เนี่ยจะเป็นเวทีแบบประวัติศาสตร์มากของบังทัน ฉันจำได้ฉันดูอยู่ปีนี้ ดูสดด้วยนะตอนนั้นน่ะ โอ้ คอนแทคเลนส์จองกุกในตำนาน โอ้ องสอบผักชีวิตคิมเทยองจอนจองกุก BTS อีตามนูมุนโตโอ้ จริงๆอยากบอกอาร์มี่บอบมากแต่ว่าเป็นฐานตั้งกล้องอยู่ Sweet chocolate Kiss me. บังทันทุกคนคือขาเรียวยาวมาก โอ้ย ตำนานแวมไพร์มีอยู่จริงค่ะทุกคน เมื่อไหร่บังทันจะ comeback ด้วยคอนเซ็ปต์แบบนี้อีกอะ Money money only money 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 only money money ถ้าตอนนี้นะบังทัน comeback ด้วยคอนเซ็ปต์ผู้ชายเซ็กซี่แบบนี้นะคือตายบอกเลยว่าตายเรียบ เออ ไอคอน ฉันอยากไปอยู่หน้าเวทีแล้วฉันจะกรี๊ด ไป
Money, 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 money,
ไม่ใช่ money ที่แปลว่าเงินนะ แต่ว่าเป็น money แปลว่าแบบมาก เยอะ ฉันคิดถึงตอนจองกุ๊กผมสั้นมาก เมื่อไหร่จองกุ๊กจะตัดผม จองโฮซอก ผักชีมิน คิมเทยอง จอนจองกุก BTS คิมนามจุน คิมซอกจิน มินยุนกี จอฮงซอก ผักชีมิน คิมเทยอง จอนจองกุก BTS เอาแล้ว โอ้ฉันขนลุก ฉันขนลุก ฉันขนลุก เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาจะได้แดซังปีนี้เนี่ย โอ้ my god โอ้ my god นางเล่นใหญ่เล่นเต็มตั้งแต่ปี 2016 นะจ๊ะ ใช่ใช่อยู่ๆก็เพิ่งนึกออกว่านางมีไฟ เออ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อู้ เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าทั้งสองวงนี้คือไประดับโลก เฮ้เฮ้ Fire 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 โอ้ย โอ้ย ตากล้องต้องจับ ตรง center ไม่ใช่จับข้างบนท่อนเมื่อกี้ Fire โอ้ ขาจองกุ๊กดีมาก ไปไป โร่ เจ็ด ทู ฉันติดแฟนฉัน ที่สุด ที่สุด ทำไมแชร์หล่อจัง แน่ใจอ่ะ เจนชาน่า ลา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  เอ เอ เอโอเอโอ ซาซาคุคุรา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  เอ เอโอเอโอชอบมากการที่มีอีโคมไฟอยู่ข้างหลัง ป่าดาว เรียบ ชอบปีเอ โอ๊ยโอ๊ย สมัยแทเคี้ยวหมากฝรั่งทิพย์ พี่แจ โอ๊ย เมื่อไหร่บางครั้งจะใส่กางเกงรัดขาแบบนี้อีก โอ้ เอ เอโอเอโอ ว้าวว้าวว้าว BTS เอ เอโอเอโอ วู้ หล่อโว้ย สมัยที่พี่จินยังแบบ หล่อแบบคุณชายยังไม่ตลกขนาดนี้ ไปไปไปอ้าว ฮ่าฮ่าฮ่า จากพูด รารารา โอ้ฉันอยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะฉันจะโบกพี่บอมแบบแรงสุดไปไป จากพูดเทวดา ไป ฮ่าฮ่าฮ่าไป กล้องจะซูมออกไกลขนาดนี้ไม่ได้ ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าไป จากพูดเทวดา
용서해줄게.
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับ stage Melon Music Award ปี 2016 ซึ่งปีนี้เนี่ยพิเศษสุดเพราะว่าบังทันเนี่ยเพิ่งได้แดซังเวทีเนี้ยเวทีแรกเลยหลังจากที่เขาโชว์ stage เนี้ยเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าตัวเองเนี่ยจะได้รางวัลใหญ่ นี่ขนาดเป็นนักร้องที่ยังไม่เคยได้แดซังอ่ะยังโชว์ดีขนาดนี้ นั่นหมายความว่าบังทันอ่ะรักษามาตรฐานการแสดงแล้วก็รักษา performance ของตัวเองไว้ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าตัวเองจะเคยได้รางวัลหรือไม่เคยได้รางวัลก็ตาม บอกเลยว่าเป็น stage ที่อลังการแล้วก็เป็น stage ที่ทำให้เราจดจำมาถึงทุกวันนี้ เรารู้สึกว่า stage ปี 2016 เนี่ยเป็น stage ที่โชว์ความเป็นบังทันสุดแล้ว น่าจะเป็นทั้ง 2 เพลงนั่นก็คือเพลงพิตามุนมูลที่เป็น stage โชว์ความเซ็กซี่โชว์ความเย้ายวน ซึ่งเราเนี่ยจะไม่ได้เห็น concept แบบนี้ของบังทันมาบ่อยๆ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนั่นก็คือเพลงไฟนั่นเอง ซึ่งเพลงไฟเนี่ยการที่เอาไฟขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ควงกันอยู่หน้าเวทีบวกกับมีไฟวงๆอยู่หลัง stage ก็คืออลังการมาก พอมีไฟปุ๊บมันเหมือนมันยิ่งทำให้ความรู้สึกของคนที่แสดงมันมีอารมณ์ร่วมเข้าไปอีกอะเผาให้หมดเลย เผาให้สิ้นซากทุกสิ่งอย่างทั้งบังทันเองทั้ง backup เอง มันเลยทำให้ภาพโดยรวมของโชว์คือดีมากๆ แล้วการที่ในปีนั้นเขาได้รางวัลแดซังเนี่ยก็คือไม่ผิดคาด แล้วก็เป็นการได้รางวัลที่สมศักดิ์ศรีไม่ค้านสายตาด้วย เพราะว่าผลงานเขามันเป็นที่ประจักษ์จริงๆทุกคน พอกลับมาดูงานปลายปีที่มันมีคนดูจริงๆ แบบไม่ต้องใช้ sound effect มันรู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วเมื่อกี้คือเต้นไปเยอะจนเหงื่อออกหมดเลยอะคือคิดถึงบรรยากาศงานปลายปีมากๆ อยากให้สถานการณ์มันกลับมาเร็วๆ แล้วเราจะได้ดูคอนเสิร์ตที่มันเป็นคอนเสิร์ตจริงๆ ที่มันมีคนดูจริงๆสักที ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปงานประกาศรางวัล Melon Music Award ปี 2016 นะคะ แล้วเดี๋ยวปี 2017 2018 2019 และ 2020 เนี่ยตามมาแน่นอน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่สำหรับนี้ สวัสดีค่ะ